ก่อนดีไหม
เอาเรื่องดีก่อนรับรองว่าพี่จอมขวัญดูแล้วอิจฉาแน่ๆ
เอาอีกแล้ว
เพราะอึมเซ็กซี่ ชวนมอง ผิวดี
เชิญเชิญเชิญเดี๋ยวเดี๋ยวไปละ
งั้นรีบไปดูของดีดีกว่า
ของดีดีกว่านะ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ มาดูของดีกันตอนเช้านะครับ เมื่อคืนผ่านพ้นไปแล้วกับการเปิดตัวอัลบั้มอินเตอร์ชุดที่ สาม ของ TATA Young นะครับ อัลบั้มนี้ TATA Young เขาเลือกบ้านเกิดเต็นท์
อ่า
เลือกเมืองไทยในการจะเป็น World Premiere นะครับ นี่เป็นการเปิดตัวนี่คือช่วงซ้อมตอนบ่ายๆซ้อมไปก็ลุ้นระทึกไป
จับ ลุ้นว่า
ฝนจะตกไหม
โอ้ยแต่เมื่อวานเมฆคลึ้มมาแบบเป็นก้อนเป็นก้อนตลอดเวลา
อย่าเมื่อวานเลยเต็นท์เขาบอก เจ็ด วันล่วงหน้าฝนตกถล่มกรุงทุกเย็น
ก็เสี่ยงนะ
และถามหน่อยว่าโซนี่คิดยังไงถึงมาจัดงาน
หน้าฝน
หน้าฝนไม่พอกลางแจ้งอีกต่างหาก พระเจ้าช่วยช่วยอ่าพระเจ้าช่วยกล้วยทอด
แน่ ครับ
กล้าน้องช่างกล้า และเมื่อวานนี้ทุกคนที่เข้างานก็จะต้องเหมือนเดินทางไปญี่ปุ่นเลยไงงั้นเลย
อ่า ต้องเช็คอินก่อน
ต้องสกงสแกน อันนี้คือบรรยากาศเริ่มต้นนะครับทาทาก็มานกแอร์นี่แหละ
ครับ เฮ้ยนี่เครื่องเขาลงมาหลังเวทีอย่างนี้เลยเหรอ
เครื่องหลังเวทีแล้วก็เดินลงมานี่แดนเซอร์นักดนตรีอะไรแล้วก็ทาทามาเป็นไง
ฮะ โอ้โห
ใครบอกทาทาอ้วน ฉันขอเถียงแทนอะ
ทำไมอ่ะ
เมื่อวานโอ้โห สวยสะบึมอะ
ไม่เขาเป็นไทรอยด์เขาวูบวูบวาบน้ำหนักเขา
อ่าและสังเกตท่อนขา
ครับ
นะกับเนินอก เซ็กซี่มากๆ ขนาดกระเทยยังใจสั่นอะ
ทำไมอ่ะอยากมีอะสิ
ไม่ได้อยากมีคือสวยคือสวยบอกทาทาเอ้ยกระเทยยังใจสั่นทาทาหัวเราะนะ
อ๋อ
และนี่คืองานแถลงข่าวครั้งแรกในโลกที่จัดงานแถลงข่าวเปิดอัลบั้มบนบนรันเวย์
ครับ เห็นบอกสำนักข่าวต่างประเทศนี่เยอะมาก ซี เอ็น เอ็น Reuters
ใช่
เอ เอฟ พี มาไหม
มากันก็คงเหมือนกับตอนที่นักร้องสากลเปิดอัลบั้มในเอเชียแล้วเขาเชิญคนไทยไปอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็มารวมตัวกันเยอะนะครับเมื่อวานทาทาก็เต็มที่เมื่อวานผมยืนด้านหลังทาทาร้องเพลงแรกนะเต็นท์พี่เดินไปถามวันบอลคนจัด
อืม ครับ
organize เลยบอกพี่
เออ
ร้องสดหรือ sync เนี่ยทำไมมันเหมือนเหมือนเทปเลยเขาบอกร้องสด
สดไหม โอ้โห
โอ้โหร้องเหมือนเทปเลยอ่ะ
เปิดอัลบั้มทั้งทีมันต้องร้องสด
ใช่
ครับแล้วตกลงมีมีฝนสักแหมะไหม
แล้วทำไม มีฝนนิดหนึ่งประมาณสามหยดตอนบ่ายสามโมง
ครับ
แล้วฝนก็ไม่ตกอีกเลย ซึ่งไม่น่าเชื่อมาก ก็เสร็จงานก็เลยถามทีมงานถามทาทาบอกว่า
อ่า
โอ้โห นี่ดวงดีนะ วันที่ เก้า เดือน เก้า ปี ศูนย์เก้า หรือเปล่าทำให้ทาทามีโชคเปิดอัลบั้มแล้วไม่เปียก
อ่า
เขาบอกเปล่า
ทำไมอ่ะ
ทาทาไปบนไว้สี่เจ้าแม่
เฮ้ยบนสี่เจ้าแม่
เออเพราะวันที่ แปด ตอนเย็นทาทาไปซ้อม run through เนี่ย
เออ
ซ้อมไม่ได้ฝนตกถล่มกรุงเทพเวทีเวทีกระเจิดกระเจิงพังหมด
ฝนตก นี่ผมว่าบนสี่เจ้าแม่ทาทาปักตะไคร้ง่ายกว่าไหม
ไม่ได้
เฮ้ย
ไม่ได้ ต้องบน
ทำไมอ่ะ อ๋อต้องบนนะ
คือเขาบอกว่าทาทาเนี่ยไปถามเจ้าหน้าที่ในท่าอากาศยานดอนเมือง ไปถามว่าศาลไหนแถวนี้ที่ขลังที่ศักดิ์สิทธิ์
ครับ อืม
แล้วทีมงานอะส้มโซนี่กับเพียว
ครับ
ก็หิ้วของจุดธูปหิ้วเทียนไปบวงสรวงเอาไปบวงสรวงการกลายเป็นว่าทาทาเองก็ต้องพึ่งพึ่งเจ้าพึ่งพึ่งไสยศาสตร์บ้าง
เดี๋ยวนั้นเลย เขาบนว่าไงบอกไม่อยากรู้อะ
เขาคงบนว่าไม่ให้ฝนตกแค่นั้นแหละเต็นท์
ว่า อะไรไปแก้บอกปะ
ไม่ได้บอกเขาอาจจะไปเต้นโชว์หรือเปล่า
ไม่ได้บอก อืม
นะครับและเมื่อวานนี้เนี่ยนักข่าวก็นอกจากจะถ่ายทาทานะเต็นท์ก็ยังจะพยายามจะไปถามว่าพี่หมอมาไหม
ครับ มาไหม
พี่หมอมาหรือเปล่าพี่หมอคือคนรักของหนูทาทานี่แหละเขาบอกว่าหมอไม่มาแต่ว่าไม่ได้มาในงาน
ครับ อืม
แต่ว่ากี้ที่แต่งตัวเนี่ยเอาดอกไม้ไปให้กันแล้ว
โอ้โหมีแอบหยอดหลังเวที
เขาบอกเป็นดอกไม้สีขาว แต่เขาบอกเห็นไม่ชัดว่าเป็นลิลลี่หรือกุหลาบ
ครับ
แต่คิดว่าน่าจะเป็นกุหลาบ
อ๋ออ่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงทาทาหน่อยความรู้สึกเมื่อวานนะครับแหมสุดยอดจริงๆเชิญครับ
ตื่นเต้นมาก เพราะว่าแบบว่าด้วยด้วยคิวด้วยทุกอย่างมันมันไม่เหมือนเวทีคอนเสิร์ตไงคะนี่คือแบบว่ามันมันหลายหลายเทคโนโลยีเหลือเกิน ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินเอ่ยไม่ว่าจะเป็นแสงสีเสียง ไม่ว่าจะเป็นอะไรหลายๆอย่าง ก็ก็ตื่นเต้นมากค่ะวันนี้ต้องยอมรับเลยว่า สั่นสั่นเลย <laughs> สะท้าน คือเลือกสนามสนามบินดอนเมืองเนี่ยเป็นเพราะว่าคือทีมงานเนี่ยเป็นความตั้งใจของทีมงานคือบอกว่าคืออยากจะพาให้ทาทาไปอินเตอร์ ก็คือเราเวลาเรานึกถึงที่ที่เราต้องไปต่างประเทศเราก็ต้องนึกถึงสนามบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าสุวรรณภูมิตอนนี้ก็คงไม่ไหวเพราะคงจะวุ่นๆอยู่เลยนะคะแต่ว่านี่ก็คือสนามสนามบินที่ค่อนข้างเป็นสนามบินที่พวกเราจำได้กันเกือบทุกคน ถ้าเราเป็นคนไทยนะคะแล้วก็ยังไม่เคยมีใครทำแบบนี้ วันนี้ไม่ไม่สามารถ ไม่สามารถบอกราคาได้ค่ะ คือบางทีมันคงไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินน่ะนะคะ แต่มันคงเป็นเกี่ยวเรื่องของของเอ่อจิตใจของคนที่มาช่วยกันในวันนี้นะคะ แล้วก็อยากให้ทาทาประสบความสำเร็จไงคะ ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยค่ะขอบคุณมาก
เขาจะบินไปเปิดอัลบั้มที่อื่นอีกไหม
เขาบอกจะไปญี่ปุ่นก่อนก็หวังใจไว้ว่าทาทายังจะเอาตัวเองไปโด่งดังพร้อมๆกับความเป็นไทยด้วยนะครับเพราะทาทายังนี่ก็ถือว่าเป็นตัวแทนศิลปินไทยที่จะมีโอกาสได้ไปเฉิดฉายให้เจิดทั่วเอเชียต้องบอกว่าเจิดเพราะทาทาบอกคำนี้และเมื่อวานนี้มีสื่อต่างประเทศมาทาทาก็ยังเมานะบอกว่าเจิดแล้วก็อธิบายคำว่าเจิดเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ นะ พูดเจิดไหม อ๋อ
จะบริงอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าฝรั่งเขาดูแล้วฟังอยู่เขาจะตกใจเขาจะหัวเราะหรือเปล่า